ครับ
ทั้งหมดที่มาให้ดูกันเป็นอะไรยังไงบ้าง เดี๋ยวเราคงจะไปแบบช้าๆนะ ว่าเป็นยังไงบ้างนะครับ เดี๋ยวให้พี่เอสแนะนำกันละกัน
ตัวนี้เป็นชุดที่อยู่ในชุด standard ของ AC อยู่แล้วมาหลายปีแล้วนะครับ
ครับผม
แล้วก็หัวฉีดทั่วไปก็จะใช้ตัวนี้กันค่อนข้างเยอะ
อือฮึ
ตัวนี้ยี่ห้อ
ครับ
Vortex นะครับ
อือฮึ
Vortex ก็จะเป็นหัวฉีดที่ดีและราคาไม่สูงมากนะ
ครับ
แล้วก็เป็นการใช้งานกันมาอย่างละเอียดนานแล้ว
อือฮึ
แต่ที่ผ่านมานะครับ มันก็มีข้อจำกัดอยู่ถามว่าเรียกข้อจำกัดไหม ไม่ แต่ว่ามันมีตัวที่จะทำให้ดีกว่า
อืม
เดี๋ยวเรามาดูก่อนว่าปัญหาของตัวนี้แล้วก็ส่วนประกอบภายในมันเป็นยังไง
ฮะ โอเคได้ครับ
อันนี้ผมเรียงไว้ให้อยู่
อือฮึ
ตามนี้ก็
ฮะ
ถ้านับจากด้านนี้ก็เป็น solenoid ที่ให้ไฟจ่ายเข้าไปนะครับเพื่อให้กระแสไฟจ่ายมาที่ตัวนี้
ครับผม อือฮึ
แล้วตัวนี้ทำหน้าที่เป็นสปริง มัน
อืม
จะยกพอจ่ายปุ๊บยก
อืม
แก๊สเนี่ยผ่านรางมามันจะถูกจ่ายเข้าไป
ครับ
แต่ว่าการจ่ายแก๊สเนี่ยเราจะกำหนดด้วย nozzle ก็คือ ให้เลือกตาม CC ที่เหมาะสมกับรถ
ฮะ
สมมุติว่ารถ 2,000รถ 1,500 1,600เราส่วนมากเราก็จะเจาะรูกันที่ประมาณ 2.0 ครับ
ครับ
ทีนี้เวลาเราใช้ไปนานๆเนี่ยสปริงพวกนี้มันมีการยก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 มันก็
คือตัวนี้เดี๋ยวให้
ครับตัวนี้ครับ
ดูนิดนึงได้ไหมฮะโอเคนี่นะฮะ
ครับ
ตัวนี้นะครับจะเป็นตัวควบคุมสำคัญของการเปิดปิด
มันจะ เห็นไหมเอ่ย
เชื้อเพลิงแก๊ส
นี่นะครับ นี่เห็นไหม
จะมีสปริงอยู่ข้าง
มันมีสปริงอยู่
มีสปริงอยู่ด้านนะฮะ
หลัง นะครับแล้วก็ตรงตูดมันนะครับตรงนี้ก็จะเป็น
แล้วส่วน
บ่าที่เป็นยางนะครับตัวนี้จะปิดเพื่อไม่ให้แก๊สเนี่ยไหลเข้าไปใน ระบบถ้าไม่ต้องการจ่าย
อืม
นะครับ
ซึ่งถ้ามันใช้งานไปเรื่อยๆนะครับ ยกกันเป็นระดับเป็นล้านครั้งเนี่ย
ฮะ
ลูกยางตัวที่เมื่อกี้จะสึกก่อน
อืม
พอสึกปุ๊บมันจะเกิดเสียงแตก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  แล้วก็อาการกินแก๊สจะตามมา
อืม อ๋อฮะ
นี่นะคือเหตุผลที่ว่าในระบบเก่าทำไมแก๊สถึงต้องจูนกันบ่อย
ครับ
แต่ว่าทาง AC เองก็มีโปรแกรมที่ชดเชยตรงนั้นอยู่แล้ว แต่อย่างที่ผมเรียนแจ้งไปพื้นฐานว่าถ้าฮาร์ดแวร์มันดีนะครับก็ซอฟต์แวร์มันจะดึงประสิทธิภาพมาดีด้วย
อืม ครับ
แล้วก็ปัญหาที่จะต้องเข้ามาที่ร้านแก๊สบ่อยๆไม่ต้องเข้ามา
อืม ระยะทางประมาณเท่าไหร่ฮะกับปัญหาที่จะเกิดขึ้นกับเจ้าชิ้นนี้
ก็สำหรับแก๊สที่สกปรก อย่างในบ้านเราเนี่ยระยะทางที่ควรจะเริ่มเข้ามานะครับอยู่ที่ประมาณ
ฮะ อืม
20,000 ถึง 50,000 กิโลแล้วแต่ว่าสกปรกมากหรือสกปรกน้อย
ครับผม
ถ้าทางสายใต้ลงไปเนี่ย
อืม
20,000 โลควรจะเข้ามาล้างอย่างน้อยก็คือล้างแล้วก็ปรับตั้งระยะของตัวระยะยกของตัวหัวฉีดตัวนี้
ฮะ อ๋อ
นะครับ
คำว่าระยะยกเนี่ยครับมันคือการที่ทางโรงงานเนี่ยเซตค่ามาแล้วผมยกตัวอย่าง สมมติตัวนี้มันเปิดไว้อยู่ที่ 50 millisec
ครับ
นะครับก็คือสูบที่ 1 50 สูบที่
ฮะ
2 50 50 50 วันหนึ่งเวลาใช้ไปสปริงมันเริ่มยกมันเริ่มมีการล้าเพราะฉะนั้นมันเหมือนหัวฉีดน้ำมันเบนซินที่มันมีการจ่ายไม่เท่ากันนะครับ
ครับ
หัวนี้มันอาจจะล้ามันอาจจะจ่ายไปที่ 60 หัวนี้อาจจะจ่ายมา
ฮะ
50 หัวนี้อาจจะไป 70 หัวนี้อาจจะไป
ฮะ
80 เพราะฉะนั้น
อืม
4 หัวมันจ่ายเชื้อเพลิงไม่เท่ากัน
อืม
หน้าที่ของมันก็เลยจะเกิดเครื่องสั่นบ้างกินแก๊สบ้างเพราะแต่ละสูบได้เชื้อเพลิงไม่เท่ากัน
ครับ อืม
ถ้า 40,000 โลถึง 50,000 โลก็สมควรมา calibrate
อืม
calibrate คืออะไรคือ พอหลังจากที่สปริงมันล้าแล้วนะครับค่าตรงนี้มันก็จะไม่เท่ากัน
ครับ อือฮึ
ถ้าสปริงล้าต้องทำยังไงฮะ ต้องไปนวด
แหม
อันนั้นมันเจ้าของรถก็ไปนวดเลยถ้าสปริงหัวฉีดล้า
เดี๋ยวเมื่อกี้ กำลังฟังเพลินๆเลยเมื่อกี้ปุ๊บเอ้าพี่เอสมาทางนี้ได้ยังไง
สปริงละไปนวด
ก็ถ้าเกิดว่า
ไปนวด มีไปนวดด้วยอ่ะพี่ไอเดี๋ยวนี้มีไป
ถ้า
ผู้
นวดด้วย
มันล้า
ชมจะได้ตั้งใจฟัง
ครับ
เออ
ถ้ารถของท่านหัวฉีดเริ่มล้าแล้วท่าน
ไปนวด
ต้องไปนวดครับ มันถูกปรับตั้งได้ด้วยเครื่องคาลิเบตหัวฉีด
ครับ นี่
นะครับ
ซึ่งร้านนวดจะมี ไม่ใช่
<laughs> นั่นจบแล้ว
ไม่ใช่ไม่ใช่
กำลังตั้งสมาธิต่อเมื่อกี้ลืมแล้ว
โอเคเอาก
ไปไม่ถูก
ลับมานะคุณผู้ชมจากร้านนวดเรากลับมาที่นี่ต่อ
ครับ ครับ แล้วก็ ตัวนี้ฮะก็คือร้านแก๊สจะทำการถอดออกมาแล้วก็
ครับ
ตั้งค่าแล้วเอาไฟยกเหมือนกันจำลองการจ่ายให้หัวฉีดมันยก
อืม
แล้วเราก็ดูมันเท่าไหร่แล้วเราก็ปรับตั้งหมุน ตรงแกนตรงนี้อีกทีหนึ่ง
อืม
แต่นะครับแต่ บางครั้งหัวฉีดที่ออกมาจากโรงงานเองก็อาจมีการคาดเคลื่อนได้อยู่บ้าง
ครับ อืม ฮะ
นะครับในระดับหนึ่ง
ครับ
ครับ พอเราตั้งให้มันเท่ากันปุ๊บก็เท่ากับ4สูบทำงานเหมือนเดิม
อืม
มันก็ใช้ไปได้สมบูรณ์นั่นคือการของ
ฮะ
calibrate แต่สุดท้ายแล้วมันก็หนีไม่พ้นกับตัวสปริงตัวนี้
ครับ อืม
ที่จะมีอายุจะต้องเปลี่ยน
ที่ยก
การใช้งานของเขา
ใช่ครับ
นะครับ
อันนี้เป็น
โดยประมาณนี้ต้องขนาดไหนฮะกว่าอายุการใช้งานของสปริงที่เหมาะแก่การต้องเปลี่ยนละ
ขึ้นอยู่กับลักษณะการใช้งานนะครับถ้าใช้งานปกติเนี่ย
อืม
150,000 โลถึง 200,000 โลเนี่ยยังอยู่กันได้
ครับผม
แต่ถ้าขับโหดๆมากๆก็อาจจะลดลงเหลือแสนโล
อืม
นะฮะ
คำว่าอยู่ได้คือวิ่งได้
ฮะ
แต่ว่าอาจจะมีการกินแก๊ส
อ่าฮะ
แล้วตัวนี้ก็จะเป็นชุดซ่อมของเขานะครับก็จะมีให้เปลี่ยนทีนี้ปัญหาอีกอันหนึ่งที่เจอกันมาเยอะมากๆเลยนะครับก็คือ
ครับผม
มันเป็นรางแล้วเปลี่ยนทีละหัวได้ไหม
อืม
อันนี้เราเปลี่ยนที่ไส้ในเลยเพราะฉะนั้นตอบตรงนี้เลยก็นี่คำถามยอดฮิตมาก
ฮะ
มันเจ๊งเปลี่ยนทีละอันได้
ได้นะฮะไม่ต้องซื้อทั้งชุดนะ
ได้ครับได้
เปลี่ยนทีละชิ้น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 เลือกเอาเลยครับ
ไม่ต้อง ครับ แต่ว่าสุดท้ายแล้วคุณก็จะเสียค่าแรงในการเปลี่ยนเพราะฉะนั้นถ้าเกิดถึงสักแสนโลถ้าจะเปลี่ยนก็เปลี่ยนหมดเลยก็ได้
ก็จะดีกว่าเพราะงี้ต้องเสียค่าแรง
มันก็จะเหมือนเท่ากัน
ครั้งเดียวจบ
อยู่แล้ว
อยู่แล้วมันแล้วก็คุณก็ใช้อีกยาวเลย
ครับผม อืม
ส่วนตัว solenoid พวกนี้ไม่ค่อยเสีย
ครับ
ครับแล้วก็ ตัวสำคัญอีกปัจจัยหนึ่งคือตัว nozzle ตรงนี้ครับ
ฮะ
ตัวนี้มันเป็นทองเหลืองเพื่อกำหนดว่าหลังจากที่ ยก50 millisec จ่ายแก๊สแรงดันที่ 1.2 บาร์ไปแล้ว
ครับ
มันจะถูก ควบคุมด้วยรูหัวฉีดอีกทีหนึ่งการที่รถจะวิ่งไม่ออก
อืม
จะกินแก๊สมากหรือเบาจะสั่นก็อยู่ที่ตัวนี้เป็นหลักด้วย
อืม
มันเหมือนกับว่าเป็นอะไรที่ fix เอาไว้
นมหนู
นมหนู
สมัยก่อนรู้จักไหม
หรือมาร้านนวด
นมหนูไปร้านนวด
ผมกำลังจะบอกเลยพอมาพี่ไอ้บอกนมหนูปุ๊บพี่เอสครับไปร้านนวดไหมครับ
ครับ ถ้าเป็นคาบูรุ่นเก่าเราก็จะเรียกกันว่านมหนูใช่ไหมครับก็มีเบอร์ไล่ตั้งแต่เล็กไปใหญ่
ฮะ ครับผม นะฮะ
ก็
ก็ การติดตั้งที่เหมาะสมก็ต้องเจาะให้เหมาะสมกับซีซีของเครื่องยนต์
ใช่
ครับผม
เพื่อลดภาระการทำงานหนักของหัวฉีดนะครับ
แต่ละสูบ
อืม
ก็อย่างหัวฉีดของ Valtex เองเนี่ยเป็นหัวฉีดที่เราใช้งานกันใน ในโลกเลยดีกว่า
ครับ
แรกๆเป็นรุ่นแรกๆของการติดตั้งแก๊สนะปัจจุบันก็ยังเป็นหัวฉีดยอดนิยมของท้องตลาดซึ่งแบรนด์หัวฉีดอย่างในประเทศไทยเนี่ย
อืม ครับ
ประมาณ 70-80% ก็คือใช้หัวฉีดประเภทนี้อยู่นะครับ
นะครับ และแน่นอนว่าณปัจจุบันนี้ใช้แบบนี้กันอยู่ ต่อไปครับหลังจากตรงนี้ที่เราดูกันไปแล้วเนี่ยพี่
เราก็ยังใช้แบบนี้อยู่
เราก็จะเว้ยไม่ใช่ครับพี่ไอครับ
ตอนนี้ยังใช้อยู่ครับแต่ว่ามันก็จะมีทางเลือกออกมาให้ลูกค้า
ตอนนี้ถือว่าเป็นทางเลือกให้
ใช่ครับ
นะครับผม
ก็อย่างที่แจ้งว่า Vortex เนี่ยมีไม่ใช่เรียกว่าจุดอ่อนคือเขามีข้อจำกัดอยู่
ครับ
นะครับในเรื่องของการซ่อมบำรุงหรือว่าอะไรก็แล้วแต่ Vortex ถ้าช่างไม่ชำนาญจริงๆมีโอกาสผิดพลาดได้ค่อนข้างเยอะ
ครับ
นะครับแต่ในตัวเนี้ยถ้าเป็น Hana R เป็นตัวหัวฉีดของ AC ตัวใหม่นะครับที่เขากำลังเอาเข้ามาที่ต้นปีนะครับ
ฮะ ครับ
จะลืมพวกรายละเอียดของ nozzle ตรงนี้ออกไป นะครับ
อืม
ตรงนี้ไม่ต้องใช้เพราะว่าหัวฉีดถูก calibrate จากหุ่นยนต์มาเป็นเบอร์เรียบร้อยแล้ว
ครับผม
แล้วก็เรื่องของการยกสปริงพวกนี้มันเป็นระบบแบบลูกสูบที่เป็นแบบเข็ม
ฮะ
มันจะจ่ายแก๊สค่อนข้างนิ่งกว่านะครับการสึกหรอตรงนี้ตัวนี้จะใช้ได้ยืดอายุการสึกหรอได้ค่อนข้างดี
ครับ
แล้วก็ตัวนี้ระยะเปิดปิดของหัวฉีดเร็วกว่า
อืม
ความหมายว่าเร็วกว่าก็คือยกตัวอย่างเช่นตอนที่เราขับรถเราเหยียบคันเร่งไปมันจ่ายเชื้อเพลิงนะครับ
ฮะ
แต่ว่าพอเราถอนคันเร่งจังหวะมัน cut off
ฮะ
คือมันไม่ต้องการเชื้อเพลิง
ครับ
ในขณะที่ Vortex ปิด 1 2 3 นะครับ ตัว AC ตัวใหม่ปิด 1 ปุ๊บปิดเลย
ปิดเลย
เพราะฉะนั้นมันไปบริหารเชื้อเพลิงในส่วนที่เราไม่ได้ใช้
อ๋อ
มันเลยจะทำให้มันประหยัดขึ้น
ประหยัดขึ้น อืม
ถามว่าประหยัดขึ้นจากหลักการที่มันปิดได้ไวขึ้นมัน response มันดีกว่า
ฮะ
แล้วก็ในรถที่มีการตอบสนองไวๆหรือเวลาการฉีดต่ำหัวฉีดตัวนี้จะเปิดทัน
อืม
อย่างตัว Vortex ก็ทำได้แต่อาจจะมีแบบสั่นแต่สั่นแบบบางที ลูกค้าไม่รู้หรอกครับแต่คือทางเราพวกเรารู้แต่ตัวนี้มันจะคำนวณได้ค่อนข้างแม่นยำแล้วก็มันเป็นการจ่ายแบบ
อืม ครับ
linear คือจ่ายแบบเป็นเส้นตรงแบบหัวฉีดน้ำมันเลย
อืม
เพราะฉะนั้นมันเป็น peak and hold ด้วยใช่ไหม
ใช่ครับ ก็คือสามารถคงกระแสคงที่เอาไว้ได้นะครับ linear หมายถึงก็คือช่วงปลายสมมุติว่าช่วงที่รอบสูงๆที่เราต้องการเชื้อเพลิงมากๆเนี่ย
อืม ครับ
ตัวหัวฉีดรุ่นใหม่จะสามารถจ่ายเชื้อเพลิงได้เยอะกว่าของ Vortex นะครับสำหรับรถแรงๆทั้งหลายก็พวกนี้จะเหมาะกว่า
อืม นี่เลย นะครับ
แล้วก็มันถูกแบ่งออกเป็น2แบบนะครับ
ครับ
ด้านหน้าเนี่ยเห็นว่ามันมีอยู่2แบบอันนี้ที่หยิบให้ดูมันคือหัวเดี่ยวนะครับ
ฮะ
หัวเดี่ยวเนี่ยเอาไว้ติดตั้งในรถที่ ซอกซอนเข้าไปไม่ถึงโดยที่มันจะมีรางนี่ก็คือรางเหมือนกันครับแต่ว่าก็จะต่อสายยาวๆมันก็จะอยู่ใกล้กับ
อืม ครับ
ID
ครับ
ตัวนี้เป็นแบบราง
ฮะ
นะครับขยับขึ้นมานี้เป็นแบบราง
เดี๋ยวเรา
ทีนี้ก็ถามว่า
เช็คให้ดูแล้วกันเนาะนี่ครับ
ตัวแบบที่เป็นรางจำเป็นไหมจริงๆแล้ว ไม่ได้จำเป็นเหมือนกัน
ใช่
แบบรางก็สามารถทำได้ดีแต่ว่ารถที่สายหัวฉีดไม่ยาวมากนัก ใช้แบบรางนี้ก็น่าจะติดตั้งได้ดีกว่า
ก็จะติดตั้งยึดแน่นกับตัวเครื่องยนต์ได้ดีกว่า
ครับผม
แต่แบบหัวแยกเนี่ยก็จะเหมาะกับรถที่
มันค่อนข้างลึกซ่อนซอกซอนหรือว่าที่แคบๆอะไรต่างๆเหล่านี้แบบนั้นก็จะดี
พื้นที่จำกัด ใช่ ใช่ครับ ก็เราต้องจับรัดให้มันคงที่กับตัวเครื่องยนต์ให้ได้ซึ่งจะยากกว่านิดนึง
ครับ
แล้วหัวฉีดพวกนี้เนี่ยจะมีช่วงลิงก์ในการที่จะปรับได้คืออาจจะ ถ้าเป็นอันเก่าเราเจาะที่นมหนู
ครับ
ทองเหลืองนะฮะ nozzle ทองเหลืองเนี่ยเจาะเล็กไปนิดนึงมันจะออกอาการแล้วเจาะใหญ่ไปนิดนึงจะออกอาการแล้วคือจะมีค่าที่สมบูรณ์ที่สุดอยู่ค่าเดียว
อือฮึ
แต่ในหัวฉีดตัวนี้มันสามารถเจาะ มันไม่ได้มีการเจาะเพราะนี่มันทำมาให้จากโรงงานแล้วมันสั่งไว้เปิดไว้แล้วว่ากี่ซีซีต่อสูบ
ครับ
เพราะฉะนั้นเราสามารถลดแรงดันและเพิ่มแรงดันได้อีกนิดหน่อย
อือฮึ
โดยที่มันมีช่วงเล้งที่มันแกว่งได้
ช่วงจะกว้างกว่า
อืม
ช่วงการใช้งานจะกว้างกว่า
ฮะ
ตัว Vortex นะครับ
นะครับโอ้โหเป็นไงฮะต้องบอกว่านะตอนนี้นี่ถือว่าพัฒนาไปไกลมากๆเลยทีเดียวนะฮะกับหัวฉีดของการติดตั้งแก๊สนะครับ นี่
ก็อย่างเท่าที่
หน้าตาหล่อด้วยผมชอบจังเลย
จากประสบการณ์ที่ได้ใช้เองนะครับ
ฮะ ครับ
ก็การประหยัดเชื้อเพลิงเนี่ยประหยัดกว่าตัว Vortex อยู่ประมาณสัก 5-10%
ครับว้าว
อันนี้คือตัวที่ผมเลือกใช้ใน Pajero V6 ด้วยรถที่มันกินเชื้อเพลิงเยอะ
อืม
ตัวนี้มันใส่เข้าไปมัน แพงกว่าปกติใน4สูบสักประมาณ 3,000 ที่ต้องเพิ่มจาก
ครับ
Vortex แต่ถ้าลูกค้าเก่าแล้วต้องมาเปลี่ยนใหม่มันอยู่ที่ประมาณ
อืม
6,000 เพราะฉะนั้นเรื่องของการติดตั้งเนี่ย
อืม ควรตัดสินใจก่อนที่จะติดตั้งจะดีกว่า
คือ มันก็เรียนตามตรงนะครับทางเราก็ทำงานง่าย
ฮะ ฮะ
ทำงานง่ายหมายถึงค่าที่จูนไว้ตั้งแต่วันแรกถ้ามันดีแล้วเนี่ย โอกาสเพี้ยนมันไม่แทบไม่มีเลย
อืม
นะครับแล้วถึงแม้ว่าเขามาเช็คระยะอะไรก็คือปรับแรงดันเพิ่มลดลงนิดหน่อยใช้ได้เลยมันก็จะทำให้รถคุณไม่มีปัญหา
ครับ อืม
จุกจิกนู่นนี่นั่นด้วยแล้วก็ลดการเกิดปัญหาของช่าง
ครับ อืม
ลงไปด้วย
ฮะ
ครับ
นะครับดังนั้นแล้วก็เนี่ยฮะอย่าลืมครับใครที่สนใจหรือว่าตอนนี้คือกำลังจะมีแผนที่จะติดตั้งแก๊สก็ลองคิดดูก่อนว่า ติดแบบไหนดีที่สุดนะสำหรับเราเองเนี่ยนะฮะเพราะว่าถ้าเกิดติดไปแล้วปุ๊บเนี่ยทีเดียวผมว่าจบ
ครับ
ใช่
เนาะนะฮะไม่ต้องกลับมาเปลี่ยนใหม่หรือว่ามาติดตั้งใหม่ก็จะได้ save งบประมาณคุณผู้ชมไปด้วยนะครับนี่เลยอ่ะ ผ่านไป2แบบแต่ยังมีอีกหนึ่งแบบครับที่ พี่เอสพามาให้เราดูด้วยนะครับแล้วก็ ต้องบอกว่าเป็นตัวที่แหมน่าสนใจทีเดียวนะฮะ
หน้าตาไฮโซ
หน้าตาไฮโซโก้เก๋นะฮะดูดีกันเลยทีเดียวไอ้นี่คืออะไรครับพี่เอสครับ
อันนี้เป็นรางหัวฉีดเคอิน
ครับ
นะครับบริษัทเคอินเนี่ยเป็นบริษัทที่ผลิตหัวฉีดให้กับรถยนต์น้ำมัน Honda
ครับ
ก็เป็นบริษัทลูกของ Honda นะครับแล้วก็ เป็นบริษัทที่ผลิตหัวฉีดแก๊สด้วยเพราะเขาได้รับโจทย์จากการที่ให้ผลิตแก๊ส
ครับ
เพราะฉะนั้นตัวนี้จะถูกใช้ในงาน OEM OEM คืองานที่เป็นมาตรฐานที่ออกมาจากโรงงานของศูนย์ครับตัวนี้ราคาสูงมากๆ
โรงงาน ครับ
แต่ว่าการใช้งานแพง
เดี๋ยวที่ว่ามากๆนี่มันแตกต่างจากตัวฮานะเมื่อกี้ที่บอก
เท่ากว่า
มากน้อยแค่ไหน
ก็แพงกว่าฮาน่าขึ้นไปอีก1เท่าแปลว่าแพงกว่า Vortex เนี่ยประมาณ4เท่ากว่า
เท่ากว่า
โอ้โห
ครับ
นะแต่ แลกมาด้วยคุณภาพที่ดีกว่าแน่
ในสเปคที่เขากำหนดไว้เนี่ยเขาบอกว่ามันสามารถยกได้ถึง290ล้าน
ๆฮะ
cycle
ฮะ
ต่อการยกมัน
อืม
เทียบเป็น 240,000 กิโล นี่คืองานที่ถ้าเป็น
อืม
OEM ส่วนมากจะต้องเป็นตัวนี้เลย
ก็ทางโรงงานส่วนใหญ่จะระบุเป็นตัวนี้มา
อืม ครับผม
แล้วก็ ตัวนี้ถามว่าติดตั้ง แล้วดีกว่า Hana หรือดีกว่า Vortex ยังไง
ฮะ
ถ้าเทียบกับ Vortex ห่างเยอะเลย
อ่าฮะ
ก็แตะปุ๊บไม่จำเป็นต้องรอเพราะหัวฉีดมันยกแตะปุ๊บมันขึ้นตรงขึ้นฉากพอลงเสร็จปุ๊บมันปิดเลยมันไม่มีการเหลื่อม
มาเลย อือฮึ ฮะ
ของเวลาการปิดเพราะว่ามันคุณภาพมันสูงมาก
ครับผม
เพราะฉะนั้นก็เลยมองว่ามีกลุ่มลูกค้าอยู่แค่กลุ่มหนึ่งนะครับที่จะใช้ตัวนี้
อือฮึ ครับ
แล้วตัวนี้จะประหยัดกว่า Hana ได้นิดหน่อยไหม
นิด
นิดจนแทบจะมองไม่เห็น
หนึ่ง อาจจะน้อยมาก
ฮะ
เพราะฉะนั้นผมก็เลยมองว่าตัวที่มันเหมาะสมแล้วก็คุ้มกับราคา จะเป็นตัวนี้ จะเป็น
อืม
ก็คือ
ตัวกลาง
ครับ
จะเป็นตัวของ AC ตัวใหม่
อืม
ครับ
นะครับก็เรียกว่าวันนี้ที่พี่เอสมาให้ดูเนี่ยก็คือในส่วนของระบบเดิมกับระบบที่ดีที่สุดไปเลยแต่ว่าทาง AC ก็เลือกตัวที่ผมเชื่อว่าหลายๆคนที่ดูอยู่ในวันนี้เนี่ยนะฮะน่าจะเรียกว่าใครที่ติดแก๊สอยู่หรือว่าใครที่กำลังจะคิดจะติดตั้งแก๊สเนี่ยเป็นราคาที่จับต้องได้แล้วก็สามารถใช้งาน
คือทั้ง3 ตัวเรามีขายหมด
อ่าฮะ
นะครับทั้ง3ตัวเราก็ใช้ณปัจจุบันเราก็ใช้ทั้ง3ตัว
อ๋อ
ก็จะถูกแบ่งตลาดออกเป็น3ตลาดด้วยกัน
อืมนะครับก็แล้วแต่ผู้บริโภคจะเลือกว่าแบบไหน
อย่างตัวนี้ถ้าเกิดว่ารางเสียเปลี่ยนทั้งรางก็น่าจะตกอยู่ประมาณ 4,500 นะครับก็ราคาจะต่ำกว่านี้นิดหน่อย
ครับ
4,000 4,500 ตัวนี้ถ้าเพิ่มก็อยู่ที่ประมาณ
อือฮึ
3,500 ถึง 4,000 นะครับก็
ครับ
3,000 3,500 4,000 อยู่ราวๆนี้นะครับ
อือฮึ
แล้วก็ ตัวนี้บวกเป็นหมื่นเลย
<laughs> ขนาดพี่เอ็กยังถึงขั้นเฮือกกันเลยทีเดียว
ก็บวกเป็นหมื่นนะครับ
ฮะแต่คุณภาพของเขาก็ถือว่าสุดยอด
ถามว่าคุ้มเงินครับคุ้มเงิน
เรียกแบบ คุ้มเงินเนาะ
ครับ
นะฮะก็ลองเลือกกันดูนะคุณผู้ชมนะใครที่สนใจนะฮะทั้ง3แบบ AC มีหมดครับ